สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตามมาติดๆพระย้อยพบภาพสีกาในกุฏิมีหญิงมารับทุกวันแทบไม่อยู่วัดเพจ Police Thailand โพสต์ข้อความว่าพระย้อยที่ออกมาแฉคลิปเสียงอดีตพระกาโตะกับสีกาต่อเต่าจนเป็นข่าวใหญ่ที่ผ่านมาถูกแฉต่อพบภาพสีกาในกุฏิมีพยานยันอ้างมีหญิงมารับทุกวันแทบไม่อยู่วัดวันที่3พฤษภาคม2565คุณอรวรรณรัตนเดชาผู้สื่อข่าวประจำศูนย์ข่าวภาคใต้รายงานว่าจะรูปซึ่งเป็นรูปขณะหลวงพี่ย้อยถ่ายเซลฟี่กับหญิงคนหนึ่งคล้ายแอบถ่ายหญิงคนนี้กำลังนั่งแต่งหน้าอยู่ในรูปหญิงคนนี้หันมายิ้มให้คล้ายสนิทสนมกันรูปนี้ถูกโพสต์เมื่อ23มีนาคมที่ผ่านมาขณะที่อีกรูปมีข้อความระบุว่าหนูบียืนยันรักสามีชื่อน้องเนนอินเดียจะรักคนนี้ตลอดไปชอบสามีคนนี้มากๆค่ะโดยถูกโพสต์เมื่อวันที่20มีนาคมที่ผ่านมาหลังตรวจสอบพบว่าหญิงคนนี้คือครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นภรรยาของย้อยก่อนจะมาบวชเป็นพระโดยหลวงพี่ย้อยบวชเมื่อวันที่17มกราคม2563จนถึงปัจจุบันผู้สื่อข่าวประจำศูนย์ข่าวภาคใต้รายงานว่าได้พบกับอดีตพระรูปหนึ่งที่เคยบวชอยู่วัดเดียวกับหลวงพี่ย้อยวัดหน้าพระลานซึ่งตัดสินใจออกมาแฉกับทีมข่าวเพราะทนพฤติกรรมที่หลวงพี่ย้อยออกมาแฉคนอื่นไม่ไหวทั้งๆที่ตนเองก็ประพฤติไม่ดีโดยบอกว่าตอนนี้บวชอยู่วัดเดียวกับหลวงพี่ย้อยไม่เคยเห็นหลวงพี่ย้อยบิณฑบาตเลยอ้างว่าไม่สบายเหนื่อยง่ายต้องให้พระลูกวัดท่านอื่นนำอาหารมาให้แต่ขณะจำวัดกลับวิ่งขึ้นลงบันไดอย่างกับไม่ใช่คนไม่สบายแถมยังมีเรื่องกับฆราวาสกลางลานวัดอีกด้วยและเรื่องที่สำคัญกว่านั้นคือมักจะมีผู้หญิงขับรถเก๋งสีขาวมารับที่วัดเกือบทุกวันโดยเฉพาะช่วงดึกดึกนอกจากนี้ช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมาหญิงคนเดิมก็มารับหลวงพี่ย้อยออกไปจากวัดโดยตลอดพรรษากลับมาที่วัดเพียงวันเดียวไม่มีใครรู้ว่าไปอยู่ที่ไหนกับใครเมื่อชายคนดังกล่าวบอกว่าเคยบวชอยู่วัดเดียวกับหลวงพี่ย้อยทีมข่าวจึงนำภาพถ่ายให้ดูชายคนนี้บอกว่ารูปนี้เป็นรูปที่ถ่ายหน้ากุฏิหลวงพี่ย้อยและรูปที่บอกว่ารักผัวเป็นรูปด้านในกุฏิเมื่อเปิดดูคลิปขณะทีมข่าวเข้าไปทำข่าวขณะหลวงพี่ย้อยร่ำไห้หลังถูกไล่ออกจากวัดปรากฏว่าโซฟาและมุมห้องคล้ายกับรูปดังกล่าวจริงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ